ในวิถีชีวิตปกติใหม่ การ work from home เริ่มกลายเป็นเทรนด์ทั่วโลก เพราะตอบโจทย์ทั้งด้าน productivity ลดอัตรา turnover ของพนักงาน และลดค่าใช้จ่ายของสำนักงาน ดังนั้นการออกกำลังกายอยู่ที่บ้านจึงเป็นวิถีชีวิตปกติใหม่ ซึ่งบางคนอาจดูและทำตามเทรนเนอร์บนอินเทอร์เน็ต และอีกหลายคนอาศัยการทำงานที่บ้านแทนการออกกำลังกายคำถามจึงมีอยู่ว่าการทำงานบ้านแบบใดจึงจะถือว่าเป็นการออกกำลังกาย วันนี้ศาสตราจารย์ดร.เจริญกระบวนรัตน์ผู้เชี่ยวชาญวิทยาศาสตร์ทางด้านการกีฬา ท่านจะมาไขข้อข้องใจให้เราทราบกันค่ะ
อะไรก็ตามที่เราทำเป็นกิจวัตรประจำวัน เช่นการทำงาน การทำงานบ้าน มันเป็นความคุ้นชินนะครับ อะไรก็ตามที่ร่างกายเกิดความคุ้นชิน จะไม่เกิดการกระตุ้นให้เกิดการเปลี่ยนแปลง เพราะฉะนั้นการทำงานถึงแม้จะเป็นพวกชาวไร่ชาวนาที่เขาทำอยู่เป็นประจำ อันนั้นเป็นอาชีพ หรือพวกก่อสร้างเป็นอาชีพ ทีนี้บางครั้งเนี่ยระหว่างงานที่ทำกับสภาพร่างกายที่เป็นจริงเนี่ยบางทีร่างกายมันไม่ไหวแล้ว มันก็ฝืนใช้ร่างกาย มันก็กลายเป็นหลักของการใช้ร่างกายมากกว่าปกติหรือ overtraining ก็จะทำให้ร่างกายเสื่อมสภาพเร็วยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นการใช้ร่างกายเนี่ยมันก็อยู่ที่ลักษณะของธรรมชาติของการดำรงชีวิตหรืออาชีพด้วย แต่การออกกำลังกายเนี่ยมันมีกำหนดขอบเขตของมัน แค่ไหนพอเหมาะสมสำหรับคนคนนี้ก็ควบคุมได้ตรวจสอบได้ แต่การใช้ชีวิตประจำวันเนี่ยสถานการณ์เฉพาะหน้าที่เกิดขึ้นเนี่ยแล้วก็เหตุการณ์หรือภาระงานที่เกิดขึ้นในแต่ละวันเนี่ยมันอาจจะแตกต่างกัน ซึ่งมันคุมไม่ได้ แล้วก็มันไม่สามารถกำหนดความหนักเบาได้เลย อันนี้ทำให้ไม่ส่งผลต่อการพัฒนาร่างกาย แต่สิ่งที่เกิดขึ้นกลับกลายเป็นความเครียด ความวิตกกังวล แต่การออกกำลังกายผลที่ได้คือมันหลั่งเอนโดรฟิน มันทำให้เกิดความสุขสบายนะครับ สดชื่น มันแตกต่างกัน
การทำงานบ้านส่วนใหญ่ไม่ใช่การออกกำลังกายและยังใช้กล้ามเนื้อหรือข้อต่อใดข้อต่อหนึ่งมากจนเกินไป แต่ถ้าเรารู้จักปรับการทำงานบ้านให้เข้ากับลักษณะการออกกำลังกาย โดยเฉพาะการทำงานบ้านต่างๆในชีวิตประจำวัน นั่นก็ถือว่ามีประโยชน์ต่อสุขภาพเช่นเดียวกันค่ะการทำงานบ้านที่ทุกคนทำกันเป็นประจำ เช่น ซักผ้า รีดผ้า ถูบ้าน สามารถทำให้ได้ไม่น่าเบื่อหน่าย โดยการทำให้เป็นการออกกำลังกาย หรือแทรกการออกกำลังกายระหว่างทำงานบ้าน จะทำอย่างไรนั้นไปชมกันเลยค่ะ ท่าที่ 1 Lunge ช่วยกระชับต้นขาและสะโพก วิธีทำก้าวเท้าขวาไปด้านหน้า และก้าวเท้าซ้ายไปด้านหลัง งอเข่า 90 องศา แล้วเริ่มถูบ้านได้ ถู 10 ครั้งแล้วสลับข้างถูอีก 10 ครั้งค่ะ ท่าที่ 2 นั่นก็คือท่าสควอตที่เราคุ้นเคยนั่นเองค่ะ ท่านี้เป็นการบริหารกล้ามเนื้อแกนกลางและกล้ามเนื้อก้น เข่าและข้อเท้า เพิ่มพละกำลังให้กล้ามเนื้อสะโพก ควรทำ 3-4 เซต เซตละ 12 ครั้งค่ะ การออกกำลังกายด้วยการทำงานบ้านนับว่าเป็นประโยชน์ 2 ต่อเลยค่ะ เพียงแค่ยึดหลักของท่านอาจารย์เจริญให้มั่นว่า สิ่งที่ทำเป็นกิจวัตรประจำวัน เช่นการทำงาน การทำงานบ้านเป็นต้น จะเป็นความคุ้นชิน เมื่อไหร่ก็ตามที่ร่างกายเกิดความคุ้นชิน และไม่เกิดความเครียดต่อระบบการทำงานของร่างกาย จะไม่เกิดเป็นการกระตุ้น หรือก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงใดๆ ซึ่งนั่นก็คือผลลัพธ์ของการทำงานบ้านนั้นเป็นศูนย์ ไม่เกิดการออกกำลังกายตามที่ตั้งใจ ได้ประโยชน์เพียงต่อเดียวค่ะ